สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นม 2/4 นะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุภัตตาคุณเพิ่มนะคะ หรือว่าคุณครูฟ้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนนะดนตรีนาฏศิลป์เบื้องต้นกันนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับ สไลด์แรกนะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบของดนตรีในสังคมและวัฒนธรรมนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าองค์ประกอบของดนตรีในสังคมและวัฒนธรรมนะคะ หมายถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นองค์ประกอบยังไงบ้างนะคะสำหรับความหมายของดนตรีนะคะ ก็คือว่ามีความสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเสียงนะคะ ที่เรียบเรียงขึ้นเป็นทำนองนะคะ การเกิดทำนองของเพลงก็จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 6 ข้อนะคะ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทีละข้อนะคะ ค่ะสำหรับองค์ประกอบแรกนะคะ ก็คือเสียงนั่นเองค่ะ เสียงดนตรีนะคะ music sound นะคะ ก็เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสีสันของเสียงนะคะ หรือว่า tone color นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ เสียงนะคะ ก็เกิดจากความถี่ของคลื่นเสียงนะคะทำให้เกิดความดังเบาสูงและก็ต่ำนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ได้ยินเสียงคุณครูนะคะ หรือว่าตามไม่ทันก็ให้ เลยนะคะ เราจะได้ไปช้าๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เสียงดนตรีนะคะ เมื่อเราได้ยินเสียงก็จะ สามารถระบุเครื่องดนตรีได้นะคะ มีการรับฟังความไพเราะของดนตรี แล้วก็พิจารณาสีสันของเสียงได้นะคะ เช่นเวลาเราฟังเพลงนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึก เปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นะคะ เช่นเพลงเสียงดังก็จะทำให้เรารู้สึกมีพลังนะคะ เสียงเบาก็จะทำให้เรารู้สึกนุ่มนวลนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ แล้ว ต่อเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบที่2นะคะ ก็คือจังหวะนั่นเองค่ะ จังหวะนะคะก็เป็นส่วนสำคัญของดนตรีนะคะ ครูพิมพ์ตกนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร เป็นส่วนประกอบสำคัญของดนตรีนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้ดนตรีขับเคลื่อนไปได้อย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งเราจำแนกได้ออกเป็น3อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คืออัตราจังหวะนั่นเองค่ะ อัตราจังหวะนะคะก็จะเป็นอัตราการเคลื่อนที่ของแนวทำนองนะคะ หรือเสียงที่เกิดในช่วงที่เราวางแบบไว้ให้เกิดจุดที่แน่นอนนะคะ แล้วก็แบ่งจำนวนจังหวะการเคาะออกเป็นกลุ่มๆนะคะ
28.5
อย่างเช่นอัตราจังหวะนี้ก็จะทำให้ เพลงเนี่ย
ผู้หารสองเนาะ
มีความคงที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่าอัตราจังหวะนะคะ
อ่านลาเต้ ลาเต้กับชานม
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อย่อยที่2นะคะ ที่เราเรียกว่าจังหวะนะคะ หรือ rhythm นะคะ ก็จะเป็นกระสวนหรือแบบรูปนั่นเองนะคะ จะเป็นการเคาะจังหวะที่ซอยจังหวะให้เกิดตามอัตราที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะมีความถี่กับความห่างที่แตกต่างกันนะคะ
อ้าวคนละ 30 บาท
เพื่อให้ตรงตามกระบวนแบบหรือว่าลีลาของบทเพลงนะคะ
ผู้หารเข้าเลยจ้ะ 30 บาทจุด 83 สตางค์
ก็คือเอาง่ายๆนะคะ การมีจังหวะเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชัดเจนของเพลงมากยิ่งขึ้น ก็มีความถี่และก็ความห่างแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น จังหวะรำวง
ขอตั้งแม่อยู่ไหนล่ะ
จังหวะร็อก หรือจังหวะแบบ R&B หรือลุมบ้าอย่างเงี้ยนะคะ
ขอตั้งแม่อยู่ไหน
ก็จะมีความแตกต่างของ
แม่อยู่ตรงตามของใคร
กระสวนจังหวะที่แตกต่างกันไปนะคะ แม้จะเป็นเพลงเร็ว แต่ก็จะไม่ได้ใช้จังหวะคล้ายๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่3ก็คืออัตราจังหวะนะคะ อัตราความเร็ว ค่ะคืออัตราความเร็วนะคะหรือ tempo นะคะ ค่ะอัตราความเร็วหรือ tempo นะคะ ก็คือเป็นอัตราความเร็ว
เออดีเลยตรงละ 30 บาทนี่แหละ
ของการดำเนินจังหวะทุกส่วนนะคะ
ก่อนมาทางอีก
ของอัตราจังหวะ เป็นแบบส่วนรูปจังหวะนะคะ
นั่นแหละสิ
ก็คือ
จะมาแบบ
จะเป็นอัตราความเร็ว
แต่ลงไม่ก็แย่น้ำ
ทำให้ ดำเนินจังหวะของทุกส่วนได้ตรงอัตราจังหวะนะคะเข้าใจไหมเอ่ย
ห้ามตัดไป ห้ามตัดไป ใครตัดไปก็ตก
มีคนเข้าใจไหม ถ้าใครเข้าใจ
ทำไมตกไปว่า
พิมพ์แชทมาก็ได้นะคะ
ไม่ไหนล่ะ
ใครอยู่เนาะ
โอ้ยยังบ้างไปทำไมไม่อยาก
โอเคค่ะ ก็เพลงเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเพลง
มีงานวันข้างบนแต่มันบน
ทันสมัยสมัยนิยม เพลง popular นะคะเพลงเหล่านี้ก็จะระบุ
จริง แต่มาทำให้วันละ ถ้าต้นนี้สิ
อัตราความเร็วนะคะ ด้วยคำว่า slow
ใช่ไหม แล้ว
หรือว่าอาจจะนำหน้าด้วยชื่อของลีลานะคะ
วันละ 30 วันละ50วันละ140
ชื่อคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าความหมายแตกต่างกันมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ
เยี่ยมๆแล้วติดตามขึ้นมา
จะเป็นหัวข้อที่3นะคะ ขององค์ประกอบดนตรีในสังคมและวัฒนธรรมนะคะ
ติดตาม แล้ว
ก็คือทำนองนะคะ หรือว่าเมโลดี้นะคะ เป็นอนุกรมของหน่วยเสียงดนตรีต่างระดับนะคะเช่น
สอนลดเสียงนิดนึง เนี่ย
ต่างอัตราความสั้นความยาวของเสียงนะคะ
สอนลด
เอามาร้อยเรียงกันให้เป็นวรรคตอนนะคะ เอาง่ายนะคะ ก็คือเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของทำนองนะคะ ก็คือ หน่วยเสียงนั่นเองค่ะ เป็นคำของทำนองหลายหน่วยเสียงมาเรียงกันเป็นวรรคตอน เป็น ประโยคหรือว่าเป็นวรรคนะคะทำนองก็จะมีส่วนประกอบสำคัญมากๆเลยนะคะ
จากมาตัว
ต่อไปนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นโหมดเสียงนะคะ แล้วก็บันไดเสียงนะคะ โหมดกับบันไดเสียงก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าจะให้ความหมายใกล้ๆเคียงกันนั่นเองนะคะ
ป้าก็สอน เสียงฉันเนี่ยทำกาแฟอยากไปหอดตลาดอะไร
ไม่เป็นไรค่ะครูปิง <laughs> นักเรียนไม่ต้องตก
ขอให้ที่เรียนนะลูก
นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เสียงครูปิงสุดที่รักของเราทุกคนเองค่ะ
มันก็สนใจนะลูกเรียนนะพี่เรียนนะลูก
<laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู
โอ้
ระบบนะคะของหมวดเสียงและก็บันไดเสียงกันก่อนนะคะสำหรับ
ทำไม
บันไดเสียงแรกนะคะ จะเป็น pentatonic นะคะ ก็ประกอบไปด้วย ถ้าเราเป็นภาษาอ่านนะคะ ก็จะเป็นโดเรมีฟาซอลานะคะ แต่ถ้าเราเป็นเขียนนะคะ ก็จะเป็นตัว C ตัว D ตัว E ตัว
ไปก็อะไร
G แล้วก็ตัว A นั่นเองนะคะ อันนี้ทุกคนก็ใช้ความเข้าใจไปก่อนนะคะ เพราะว่า เสียงกับอักษรนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ เหมือนโดเรมีฟาซอลลาทีโดเหมือนของไทยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโดก็จะเปรียบเป็นตัว C นะคะ ตัวเรก็ตัว D นะคะ ตัว E ก็คือมี ตัว G ก็คือตัวซอนนะคะ ตัว A ก็คือตัวลา ถ้าใครเล่นดนตรีก็จะพอเข้าใจพื้นฐานของระบบ อักษรหรือระบบ การบันทึกของ ดนตรีสากลนะคะ นี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกที่ สบายแล้วก็กระตุ้นการขับร้องตามไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงบันไดเสียงของ pentatonic นั่นเองค่ะ สำหรับบันไดเสียงที่2นะคะ ก็จะเป็น diatonic นะคะ ประกอบไปด้วยโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะคะ ก็จะเป็นทางบันไดเสียง diatonic โหมด major นะคะ เราก็จะเมื่อเราแต่งหรือว่าเราได้ยินก็จะให้ความรู้สึกร่าเริงกล้าหาญตื่นเต้นนะคะ บันไดเสียง major นะคะ บันไดเสียง diatonic โหมด minor นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเศร้าห่อเหี่ยวนะคะ อันนี้สังเกตได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพลงที่ ออกใสๆหน่อย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกฟังแล้วน่ารักน่ารักนะคะ อย่างเช่นเพลง ที่เรา นิยมหรือเพลงที่ทันสมัย ช่วงนี้ก็จะใช้บันไดเสียง diatonic โหมด major นะคะ ต่อไปนะคะ บันไดเสียง chromatic นั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะมี sharp ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นโด โด sharp ดี เร เร sharp มี ฟา ฟา sharp ซอน sharp ลา ลา sharp ทีโด อันนี้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะนักเรียนทุกคน
ไปมีใครจะเอาอะไรไหมครับพวกนั้น
ก็จะเป็นบันไดเสียงโครมาติกนะคะ เมื่อนำมาแต่งเพลงก็จะให้ความรู้สึกแบบไม่กลมกล่อมนะคะ
บ่ายเอาอะไรไหมคะ
กระด้างนะคะ
ไม่ก็ได้คืออะไรวะ
ก็จะแบ่งออกเป็น2โหมดนะคะ ก็จะเป็น
จับคู่กันจะจับแยกมาไม่ได้ไป
เสียงในโหมด major นะคะ major ก็คือเสียงเรียบๆนะคะ เสียงที่เป็นเสียง ที่เรารู้จักกัน C เป็นอ่านเป็นภาษาอ่านก่อนเนาะเดี๋ยวทุกคนจะงงนะคะ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โดนะคะ สำหรับโหมด minor นะคะ ที่เราเห็นกันหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลา ที โด เร มี ฟา ซอล ลา นั่นเองนะคะ ไปฟังครูไม่ทันนะคะแจ้งที่แชทได้นะคะ ได้ยินครูชัดเจนให้กด1ค่ะ เดี๋ยวครูจะรออ่านแชทก่อน ได้ยินครูบ้างกด1นะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนที่ตอบครู เข้าใจไหมคะ ทันหรือเปล่า
เอารถสู่หารกันตรงแก้วละ30 บาทที่บอก แล้วที่เด็กตาพยอม
ใช่ไหม ทันไหมคะ ใครไม่ทันตรงไหนบอกครูย้อนกลับไปได้นะคะ งั้นขอนะคะ ห้องนี้คือเงียบมาก เงียบจริงๆ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นองค์ประกอบ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยังอยู่ในหัวข้อ ทำนองอยู่นะคะ ก็จะเป็นจังหวะนะคะ จังหวะก็คือริทึมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น จะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือจะทำให้เป็นเกิดหน่วยเสียง เรียบเรียงหน่วยเสียงจากหมวดเสียงทำให้บันไดเสียงอย่างต่อเนื่องทำให้มีบันไดเสียงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็จะมีอัตราความสั้นยาวของเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะ ทิศทางเดินนะคะ ก็จะเป็นการนำระดับเสียงต่างๆ หรือบันไดเสียงนะคะ หรือโหมดเสียงที่ต้องการมาบรรจุ ลงในตัวโน้ตนะคะ ทิศทางการเดินนะคะ ก็สามารถ แบ่งออกเป็น ได้3ลักษณะนะคะ ก็คือทำนองเคลื่อนที่นะคะทำนองที่เคลื่อนที่ลง เคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็เคลื่อนที่ลง แล้วก็เคลื่อนที่ที่คงที่นะคะ โอเค ตอบโต้ครูบ้างได้นะคะตอบโต้ให้ครูรู้สึกว่าครูไม่ได้พูดคนเดียวนะคะทุกคน เรียนรู้ไปกันกับ ด้วยนะคะ ทันครับขอบคุณคนที่ตอบครูมากนะคะ ถ้าทันเนี่ย ได้นะคะ ไปต่อเลยนะ ค่ะก็จะเป็น หน่วยย่อยที่4แล้วนะคะก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของระดับเสียงที่อยู่ในทำนองนะคะเรื่องนี้เราเรียนรู้เป็นพื้นฐานดีกว่านะคะเพราะว่า อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เราจะเรียนรู้ แบบเชิงลึกนะคะเราเรียนรู้ไปพื้นฐานก่อนว่าครูมั่นใจว่าทุกคนที่ฟังอยู่นี้นะคะทั้งหมด23คนนะคะไม่เข้าใจแน่นอนนะคะ แต่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของระดับเสียงที่อยู่ในทำนองนะคะก็คือระดับเสียงจากอนุกรมเสียงในบันไดเสียงสเกลนะคะแล้วก็โหมดนะคะมาบรรจุลง เรียงกันอยู่ในวรรคตอนหรือบทเพลงนะคะแล้วเราก็จะจำแนกออกเป็นคู่ๆนะคะ อันนี้เราเรียนรู้ไปเบื้องต้นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็น มิตินะคะมิติก็คือ ที่อยู่ในหมวดของทำนองนะคะยังอยู่ในทำนองอยู่ มิติก็คือความแคบกว้างนะคะหรือที่เราเรียกว่าพิสัยของทำนองนะคะ ต่อไปรูปร่างหรือทรวดทรงก็จะเป็นรูปร่างทรวดทรงของเพลงนะคะหรือของทำนองทรวดทรงเนี่ยมีทั้งหมดเลยนะคะทรวดทรงของคนทรวดทรงของเพลงก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เราจะดูว่าตัวโน้ตนะคะผ่านไปยังหัวตัวโน้ตนะคะตัวอื่นๆและที่บันทึก เรียงลำดับไปจนถึงตัวโน้ตสุดท้ายนะคะก็จะเรียกว่ารูปทรงรูปร่างหรือทรวดทรงนั่นเองค่ะ ระดับช่วงเสียงนะคะก็จะเป็น อนุกรมนะคะอนุกรมระดับเสียงก็คือหน่วยนั่นเองนะคะหรือว่า ทำนองทั้งชุดที่ผู้ประพันธ์เพลงนะคะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับช่วงเสียงของผู้ขับร้องนะคะ สำหรับ อย่างเช่นนะคะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่สามารถร้องใน แนวของโซปราโนนะคะหรือว่า ร้องในเสียงหลักนะคะเราก็สามารถร้องคีย์ปกติหรือว่าคีย์สูงได้นะคะแต่คนที่มีแนวเสียงเป็นเบสนะคะไม่สามารถร้องโซปราโนได้ก็จะแบบรู้สึกว่ามันฝืนๆนะคะเหมือนคนที่สามารถร้องเสียงสูงได้พอมาร้องเสียงต่ำ ก็จะร้องไม่ถึงนะคะก็จะเป็นเราต้องดูในช่วงเสียงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อที่4แล้วค่ะหัวข้อที่4แล้วก็คือการประสานเสียงนะคะหรือว่ากลุ่มเสียงหลายระดับ เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้เลยค่ะก็จะเชื่อมโยงกับหน่วยหัวข้อนี้นะคะ การประสานเสียงก็คือกลุ่มเสียงที่มีหลายระดับนะคะ ก็เช่นเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะคะหรือว่าถ้าในภาษาที่เรารู้จักการทางดนตรีนะคะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินบ้างก็คือโซปราโนเทเนอร์เบสนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการประสานเสียงก็คือการใช้กลุ่มเสียงที่ทำให้เกิดความกลมกลืนนะคะไม่สามารถให้เสียงใดเสียงหนึ่งเด่นได้นะคะการประสานเสียงก็คือต้องทำให้เกิดความ smooth ที่สุดนะคะก็จะเรียกการประสานเสียง
โอ้ย
<laughs> สำหรับ
เชียงออกไปแล้วหนึ่ง
กลุ่ม <laughs> สำหรับกลุ่มที่ประสานเสียงนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเกิดความไม่เกิด
ตรวจงานตรวจ
เกิดอารมณ์ที่
สอนตรวจทำกิจโน่นนี่นั่น
เครียดนะคะไม่สงบหรือว่ากระด้างนะคะถ้าเกิดกลุ่มเสียงที่ทำให้มีแบบ
อันไหนแบบว่าดูแบบว่า มัน ไม่โอเคก็ลงไว้
ความทึบๆหน่อยนะคะร้องแบบเสียงทุ้มๆนะคะ
ทำเสร็จแล้วขึ้นบรรทัดใหม่แบบว่า
เหมือนในรูปเลยการประสานเสียงก็เหมือนในรูปเลยนะคะก็คือการร้อง สี่แนวหรืออาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะแต่การนิยมการร้องประสานเสียงก็คือมีสี่แนวนะคะ ทุกคนทันอยู่ใช่ไหมคะทั้งหมด23
ทันค่ะ
คุณค่ะ
ทันครับ
3คน
ทันค่ะ
ทันครับ
ขอบคุณค่ะ มาต่อไปหัวข้อที่5แล้วนะคะเรามี6หัวข้อใกล้จะสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ไม่ต้องจดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ต้องจดครับผมขี้คร้าน
ถ้าครูบอก โอ้โหถ้าครูบอกว่าให้จดก็ไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
บ่ทันครับ
<laughs> โอเคไม่ต้องจดก็ได้ค่ะแต่ว่าท้ายคาบครูมีแบบทดสอบให้ทำนะคะไม่จดก็แล้วแต่นักเรียนเลย
ค่ะ
สวัสดีลูกสอนใช่ไหม
ใช่ สำหรับหัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่5แล้วนะคะใกล้จะหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือเนื้อดนตรีนะคะหรือว่า texture นะคะ
เอาพี่ทีด้วย
คุณแม่
เอาแล้วเด็กเขามองเห็นตัวนี้ไหม
เห็นค่ะ
เอาสอนน้ำในเป็นอย่าง
อันนี้ในสูตร แป๊บนึงนะคะ ออกเลยอ่ะ เนื้อดนตรี ขออภัยนักเรียนทุกคนนะคะเมื่อกี้เหมือน สไลด์เด้งออกนะคะ ค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะสำหรับ ทำไมมันคนละอัน
ไม่เป็นไรเสียมัน
นี่โอเคค่ะ ขออภัยนะคะสำหรับเนื้อดนตรีนะคะหรือว่า texture นะคะก็จะมี องค์ประกอบที่ครบทุกส่วนเลยนะคะที่เรากล่าวมาเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะก็คือมีทั้งจังหวะทำนองประสานเสียงและที่เพิ่มมาก็คือลีลา สอดประสานเสียงนะคะจะทำให้เกิดเสียงดนตรีที่มีความหนาแน่นมากขึ้นนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น4ลักษณะนั่นเองค่ะ สำหรับอันแรกนะคะก็คือ เนื้อดนตรีแบบแนวเดียวนะคะ mono นะคะเราจะเรียก mono สั้นๆเลยนะคะทุกคนจะรู้จักเลยว่า monophonic นะคะ mono ก็คือแค่มีแนวเดียวนะคะ ก็คือว่าเป็นลักษณะพื้นผิวที่มีแนวทำนองแค่แนวเดียวและก็ไม่มีเสียงประสานนะคะเขาจะเรียกว่า monophonic นะคะหรือว่าดนตรีแบบแนวเดียวนั่นเองค่ะ สำหรับอย่างที่สองนะคะก็คือเนื้อดนตรีแบบ ร่วมด้วยกันกับคอร์ดนะคะก็จะเป็นลักษณะที่มีพื้นผิวของเสียงประสานร่วมด้วยแต่มีแค่ทำนองเดียวนะคะ มีกลุ่มที่ทำหน้าที่สนับสนุนด้วยก็คือพูดได้ง่ายว่าถ้าเกิดเป็น homo นะคะ homo ก็จะมีการบรรเลงแบบ2แนวนะคะจะมีแนวหนึ่งที่เป็นแนวหลักแล้วก็จะมีกลุ่มคอร์ดที่มาช่วยสนับสนุนนะคะให้แนวหลักมีความเด่นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็น poly นะคะ polyphonic นะคะก็จะเป็นแนวดนตรีแบบหลายแนวก็จะเกิดเสียงดนตรีการสอดประสานมา ประกอบไปด้วย2แนวดนตรีขึ้นไปนะคะแต่ว่ามีแนวเด่นและก็มีอิสระที่ ออกจากกันนะคะพูดง่ายๆก็คือ แนวนี้นะคะ polyphonic ก็คือจะมีทั้งหมด2แนวทำนองขึ้นไปอาจจะเป็น3เสียง3แนวก็ได้นะคะก็จะมีแนวเด่นแนวหลักอยู่1แนวนะคะก็จะมี เสียงที่อิสระแตกต่างออกกันไปได้นะคะ สำหรับแนวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น แนวแบบร่วมด้วยกันกับคอร์ดนะคะ อันนี้ homo นะคะ homo แต่ว่าจะแตกต่างอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบของเสียง ที่มีทำนองเสียงที่มีความหลากหลายของทำนองนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันทุกแนว เอ้าทำไม โอเค โอเค โอเคค่ะ ก็จะเป็นหลายทำนองนะคะสองทำนองขึ้นไป แนวทำนองต่างๆ ก็จะมีการแปลทำนองหลักให้มีความชัดเจนแล้วก็เด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นทำนองหลัก ต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือบันไดเสียงหรือว่าสเกลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นมาตราเสียงที่เกี่ยวข้องกับการจัดเรียงอนุกรมนะคะ ของระดับเสียงที่เกิดจากเสียงต่ำแต่ระดับไปหาเสียงที่มีความสูงขึ้นเป็นขั้นๆตามลำดับนะคะ จากสูงจากล่างไปสู่บันไดที่อยู่ เหนือขั้นนะคะ ก็จะมีความห่างของขั้นเสียงที่ไม่เท่ากันนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะนะคะ อันนี้เหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นเบื้องต้น แต่อันนี้ก็จะมี รูปแบบทำให้เราดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับบันไดเสียงแรกนะคะ ก็คือ pentatonic นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 5 ขั้นนะคะ แต่ละขั้นก็จะมีชื่อเรียกที่เป็นระดับเสียงแล้วก็แนววางระยะห่างของ ขั้นที่เป็น 1 เสียงเต็มนั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นในรูปไหมคะ ก็จะเป็นชื่อของตัวโน้ตนะคะ ตัว C ก็ เราจะเรียกว่าตัวโดนะคะตัว D ก็เร มีซอลลานะคะ เราจะตัดฟาออกเพราะว่ามีกับฟาจะเป็นแค่ครึ่งเสียงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งเสียงเต็มนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นบันไดเสียง diatonic นะคะ ก็จะเป็นบันไดเสียงที่มีทั้งหมด 7 ขั้นนะคะ แต่ละขั้นก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น 1 เสียงเต็มแล้วก็ครึ่งเสียงนะคะ semitone นั่นเองค่ะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ โดเรมีฟาซอลลา ทีโด อันนี้ก็จะมีทั้งเสียงเต็มแล้วก็เสียง semitone นะคะ อย่างเช่นมีกับฟาอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบันไดเสียงโครมาติกนะคะบันไดเสียงโครมาติกเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะมีทั้งหมด12ขั้นนั่นเองค่ะ แต่ว่า12ขั้นก็จะแบ่งออกเป็น ห่างกัน1ครึ่งเสียงนะคะทุกๆขั้นเลยอย่างเช่น C C sharp D D sharp E F สังเกตไหมคะว่าตรงนี้มันจะเป็นครึ่งเสียงโดยอัตโนมัติเลยนะคะ F sharp แล้วก็ G G sharp แล้วก็ A A sharp แล้วก็ B B แล้วก็ C นะคะ เครื่องเราจะมาสังเกตนะคะตัวที่เป็นเหมือน hashtag ที่เราชอบเล่นกันใน IG หรือ Twitter นะคะหรือ Facebook จะเรียกว่า sharp นะคะเป็นตัว sharp หรือว่าเราจะเรียกเป็นครึ่งเสียงที่สูงนะคะครึ่งเสียงที่สูงเราจะเรียกว่า sharp นะคะ ส่วน flat นะคะจะคล้ายๆกับตัว B แต่ว่าตัว B ที่ เป็นตัวเล็กแต่ว่าอาจจะ มีความโค้งมากขึ้นนะคะเป็นความโค้งเป็น ตัว B ตัวเล็กนะคะเราจะเรียกว่า flat นั่นเองนะคะจะเป็นเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเราต่ำนะคะหรือเป็นครึ่งเสียงที่ต่ำลงไปนะคะ โอเคนะคะ ไปนะคะบันไดเสียง whole tone นะคะบันไดเสียง whole tone จะมีทั้งหมด6ขั้นนั่นเองค่ะจะมีระยะห่างที่เท่ากันนะคะ เรามาดูเลยว่า C กับ D เนี่ย1เสียงเต็ม E กับ E 1เสียงเต็มนะคะ E ไป F sharp ก็1เสียงเต็ม F sharp ไป G sharp 1เสียงเต็ม G sharp ไป A sharp ก็1เสียงเต็ม A sharp ไป C ก็1เสียงเต็มนะคะอันนี้จะมีระยะห่างที่เท่าเท่ากันนะคะ
ไปโรงพยาบาล
โอ้โหเราหมดหน่วยที่1แล้วนะคะ